สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเมย์อยู่ที่บริษัทสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้น้องเมย์จะพามาดูรถ Xpander MY22 น้องเมย์มีโปรดีๆมาฝากด้วยนะคะ เป็นโปรดาวน์เริ่มต้น 32,000 บาทค่ะ แต่งสวยๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเมย์พาไปชมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับ Xpander MY22 นะคะ สีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะคะ เฉพาะสีขาวนะคะ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกจะอยู่ที่ 895,000 บาทค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ น้องเมย์ได้ติดฟิล์มให้กับลูกค้า เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคัน รับประกัน 7 ปีเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ ก็คือ 40 60 80 request บอกเมย์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดลงมานะคะ จะเป็นโลโก้ Xpander สีดำสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ โลโก้มีให้เลือกหลายสีนะคะ แจ้งเมย์ได้นะคะว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ ถัดลงมานะคะ จุดเด่นเลยวันนี้ก็คือกระจังหน้า X พาดสวยๆ แบบนี้เลยจ้า และพร้อมโลโก้สีแดงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ลูกค้าถัดลงมาจะเป็นกรอบป้ายทะเบียน Ralliart สวยๆ เลยค่ะ พร้อมสเกิร์ตหน้าวิเตอร์ของเรามีไฟเรได LED นะคะ และที่หลายๆ คลิปที่เมย์ได้พูดไปก็คือหลอดไฟที่น้องเมย์เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเป็นหลอดไฟ LED เพิ่มความสว่างให้กับลูกค้าในการขับรถกลางคืนนะคะ เดี๋ยวน้องเมย์พาไปดูด้านข้างนะคะ ว่าน้องเมย์แต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้น้องเมย์อยู่กับด้านข้างของรถ Xpander คันนี้แล้วนะคะ รถ Xpander คันนี้จะเป็นล้อลาย two-tone สวยๆ จากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็ถัดขึ้นมานะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ ที่เพิ่มไปให้จะเป็นกันศาสตร์สวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นเบ้ามือกันรอย เบ้ามือกันรอยตัวนี้จะเป็นของมิซูแท้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคันนี้เมย์ได้เพิ่มกล้องรอบคันเข้าไปให้กับลูกค้านะคะ จะอยู่ตรงกระจกมองข้างด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังก็คือจะทำงานร่วมกันคือเป็นกล้องรอบคันนะคะ จะมองได้รอบทิศเลยนะคะ ถัดลงมาจะเป็นสเกิร์ตสวยๆ อย่างที่เมย์เคยบอกนะคะ เป็นรุ่นวิเตอร์และก็มีโลโก้วิเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ และสำหรับด้านหลังเมย์แต่งอะไรให้ลูกค้าเพิ่มไปบ้าง เดี๋ยวเมย์พาไปดูค่ะ ไปกันเลยค่ะ และทางด้านหลังนะคะ ส่วนครีบฉลามตอนนี้ได้เปลี่ยนให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังสวยๆ แบบนี้พร้อมไฟท้ายนะคะ ถัดลงมาจะเป็นไฟสเปกตรัม LED นะคะ ของเราจะออกแบบรูปทรงสวยๆ แบบนี้นะคะ ถัดลงมานะคะจะเป็นกล้องมองภาพด้านหลังพร้อมเส้นกะระยะนะคะ ที่เพิ่มไปให้คือ เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะคะทำงานพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหลังในขณะถอยจอดนะคะ จะมีเสียงเตือนนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยจะมีฝาท้ายไฟฟ้าที่เมย์แต่งเพิ่มให้กับลูกค้าไป ฝาท้ายตัวนี้ใช้งานง่าย ตัวโช้คตัวนี้เมย์รับประกันให้ 2 ปีนะคะ จะเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นจากรุ่นปีก่อนๆนะคะ และด้านหลังก็จะมีสเกิร์ตของวิตเตอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับด้านหลังก็จะประมาณนี้เดี๋ยวน้องเมย์พาไปดูด้านในนะคะ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้น้องเมย์อยู่ภายในของรถคันนี้นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้านพร้อมปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ทางด้านซ้ายมือ และมีระบบล็อกความเร็วอยู่ทางด้านขวามือนะคะ และในส่วนของเรือนไมล์จะเป็นแบบ high contrast นะคะถัดต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยน้องเมย์ได้เปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะคะ หน้าจอ Android รองรับ YouTube Netflix Disney Plus นะคะทำงานคู่กับจอกลางขนาด 12 นิ้วนะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงผ่านจอกลางได้เลยค่ะ และที่สำคัญหน้าจอนี้ทำงานคู่กับกล้อง 360 องศาที่น้องเมย์ได้ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าไปนะคะ ถัดลงมาจะเป็น Air Max Cool นะคะ ก็คือเพิ่มความเย็นให้นะคะ และน้องเมย์ได้เพิ่ม fast charge เข้าไปให้นะคะ ถัดต่อมาจะเป็นเกียร์ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ CVT นะคะทำให้นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เพิ่มในการสะดวกสบายในการใช้งานเนาะและมาคู่กับเบรกออโต้โฮนะคะ และในส่วนของภายในก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถสวยๆ กับที่น้องเมย์แต่งให้กับโปรโมชั่นดีๆ ที่ใช้เงินออกรถ 32,000 บาทแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ ต้องซื้อรถกับน้องเมย์เท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ น้องเมย์ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือโทรมาปรึกษาน้องเมย์ได้ที่เบอร์โทร 0858076054 นะคะสำหรับวันนี้น้องเมย์ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.